เชื่อหม่อมฉันนะเพคะ หม่อมฉันไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นน่ะ พระเจ้าช่วย ช่วยหม่อมฉันด้วย เมตตาหม่อมฉันด้วยเพคะ
ออตูเนีย เกิดเรื่องแล้วฟาติมาแย่แล้ว ราชินีจาตุรคาร ราชินีจาตุรคารจับตัวฟาติมาไปอ่ะ นางคิดว่าฟาติมาเป็นสายลับอ่ะ
ฟาติมาเป็นสายลับอย่างนั้นเหรอ
จะไปไหน หน้าที่ของเจ้าคือคุ้มกันข้าทำตามหน้าที่ด้วย มาเร็ว
ถ้าเจ้ายังไม่อยากตายล่ะก็ บอกข้ามาซะ ว่าเจ้าไปทำอะไรที่ระเบียง เจ้าแอบไปช่วยใครเข้ามาที่พระราชวังใช่ไหม
หม่อมฉันไม่ได้โกหกนะเพคะ ไม่มีใครเข้ามาในพระราชวังเลย เชื่อหม่อมฉันเถอะนะเพคะ ท่านเข้าใจหม่อมฉันผิดไปแล้ว
ข้ารู้เรื่องพวกนี้ดี แค่มองตาข้าก็รู้แล้วว่าเจ้ามีลับลมคมใน ถ้าเจ้าอยากจะเสียลูกตาไป ก็แล้วแต่เจ้าก็แล้วกัน เจ้าจะไม่มีวัน มีตาไว้ดูโลกอีกต่อไป เจ้าจะได้ไม่กล้าโกหกใครอีกไงล่ะ ล็อกคอมัน
เดี๋ยว
<laughs> องค์หญิงราเซีย เจ้ากำลังออกคำสั่งข้างั้นเหรอ หรือว่าเจ้าจะยอมขอร้องข้าล่ะ ถ้าเจ้ากำลังสั่งข้า งั้นเจ้าก็พลาดซะแล้วล่ะ เจ้ากำลังขอข้า เจ้ามาผิดเวลาแล้วล่ะ
เจ้าอยากรู้ความจริงใช่ไหม ข้าจะบอกเจ้าเอง
อย่านะ อย่าเด็ดขาดเจ้ายังไม่ถึงเป้าหมาย อย่าเพิ่งเผยความจริงเรื่องสุลต่านนะ
ไม่องค์หญิง อย่าทำแบบนี้เลย ท่านอย่าพูดความจริงนะได้โปรดเถอะ ตอนนี้พวกเราโดนจับแล้ว จะโกหกไปก็เท่านั้นแหละฟาติมา ราเซีย อย่าได้โกหกเพื่อที่จะปกป้องฟาติมานะ ถ้าเจ้าโกหก พวกเจ้า จะต้องเดือดร้อนซะเอง ข้าไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้นหรอก ข้าไม่ยอมแน่
ชีวิตนี้ก็แปลกนะ ความจริงก็ เหมือนกับเด็กกำพร้า มันไม่มีใคร เป็นเจ้าของ ความโกหกนั้น ยืนยงนัก ไม่ต่างกับ องค์ราชายังไงล่ะ ข้าอยากรู้ความจริงแต่ข้าไม่คิดว่าองค์ราเซียจะพูดความจริง นางกำลังทำให้ข้าเสียเวลา
ข้าเป็นคนให้นางโยนเชือกเอง
งั้นข้าขอถามว่าทำไม
ข้าไม่อยากที่จะแต่งงานกับสุลต่านยูโดส ข้าอยากจะหนีออกไป
เฮ้ย
ข้าต้องขอโทษฝ่าบาท ข้าได้ทำผิดไป ข้าก็ไม่รู้ว่าทำไมข้าถึงทำแบบนั้น ข้าไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลย อาจเป็นเพราะว่าตอนนี้ ข้ามีเรื่องรุมเร้าอยู่มากมาย ข้าก็เลยพบความกดดัน ได้โปรดให้อภัยข้าด้วยเถอะ ขอจงประทานอภัยให้ข้า
ข้าไม่รู้ว่าควรจะเชื่อหรือไม่ นี่ไม่ใช่ความผิดพลาดธรรมดา แต่มันเป็นบาป คนเราให้อภัยคนผิดได้ แต่คนบาปนั้น จะต้องได้รับการลงโทษข้อหาที่ทำบาป
ข้ายอมรับบทลงโทษ ทุกๆอย่างเลย
องค์หญิง คนเรานั้นทำตัวเหมือนปีศาจโดยวิธีทางความคิด ข้าจะทำโทษเจ้า ในข้อหาที่เจ้าคิดผิด เจ้าจะต้องเผาตัวเอง และความคิดโง่ๆของเจ้า เจ้าต้องกำจัด ความคิดบ้าๆนั้นออกไปโดยการ เดินเท้าเปล่า บนหินร้อนพวกนี้